สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ฮัลโหล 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 大家好 今日嚟炒咖喱炒飯俾大家睇。วันนี้จะมาทำข้าวผัดกะหรี่ให้ดูจ้า เรามีซอสกะหรี่อยู่ในนี้นะคะ ซอส ซอสกะหรี่สำหรับทำลูกชิ้นนะคะ หรือว่าใส่ปลาหมึก หรือว่าจะใส่อ่า อ่า อ่า หนังหมูนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซอสนะคะ ก็จะเป็นซอสกะหรี่นะคะ 呢個係咖喱魚蛋醬，咖喱魚蛋醬，OK。要嚟炒飯嘅，有洋蔥，紫色洋蔥，ก็จะเป็นหอมแขกนะคะ หอมแขกหั่นนะคะ มีไข่หนึ่งฟอง 有雞蛋啦，有白飯啦，มีข้าวสวยนะคะ ข้าวสวย ก็จะมีแฮม มีแฮมนะคะ 有火腿。有呢個粟米粒同埋啊豆青豆同埋啊紅蘿蔔粒啊，仲有蝦嘅。อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะอ่าหั่นเป็นเล็กๆชิ้นเล็กๆนะคะ ก็จะมีข้าวโพดเอ่อก็จะมีถั่วถั่วเขียวนะคะ แล้วก็มีกุ้งจ้ะ แล้วเราก็จะใส่อ่าไข่ปูเข้าไปด้วยนะคะเรียกหายจีเอาเวลาที่หายจีเราเฮีย因為琴日啊食嗰啲啊整嗰啲燒賣，整翻嘅落誒誒誒整。整翻啊！我就落埋佢啦。OK，炒飯同埋蛋先啦。เราจะมาผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ ผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้า整呢個蛋炒飯先，整蛋炒飯先啊。放少少油落去先。少少油，ใส่น้ำมันนิดนึงเราจะผัดข้าวกับไข่ก่อนนะคะ ผัดข้าวกับไข่ก่อนจ้าอ่าน้ำมันร้อนละพอน้ำมันร้อนแล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปกาเล่เช้าฟานใส่ไข่ลงไป ใส่ข้าว 落啲飯落去炒一炒佢。ใส่ข้าวลงไปผัดนะคะ 炒一陣就得㗎啦。ผัดแป๊บเดียวนะคะ ไม่ต้องผัดนานจ้ะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นได้ ปัดเสริงตีซีน ตักใส่จานก่อนนะคะ โอเค เปิดไฟ ใส่น้ำมันนิดนึง น้ำมันประมาณนี้ ใส่หอมแขกเข้าไป ต่อที่เยิงช่องรอเฮ้ย โอเค ใส่เครื่องลงไปนะคะ ใส่แฮมลงไป หลอกพอถอยหลอกเฮยล่ะ โอเค หอมดีแล้ว 就出晒啲香味啦，好香嘅，聞到都好香。放啲飯落去啦，ใส่ข้าวลงไป ตามด้วยพริกไทยนะคะ 胡椒粉啦。
ก็มาหล่อที่กาเล่เจิงเหรอเฮ้ยทีนี้เราก็ใส่ซอสกะหรี่ลงไปนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆนะคะ ผัดเลยจ้า ก็มาเช้าละเช้าละ ผัดเลยค่ะผัดเลยนะคะ ในซอสกะหรี่เนี่ยมันจะมีรสชาติแล้วนะคะต้องชิมดูก่อนนะคะ ก็มา 咖喱醬有啲味啦，有啲味噶啦，大家咖喱醬有味噶啦。大家咧啊啊香港朋友咧啊啊買咗啲啊啊嗰個牌子咧啊有嗰啲咖喱魚蛋，大家唔知點食啊，可以嚟炒飯都唔錯噶。อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะซอสกะหรี่นะคะสามารถเอามาทำข้าวผัดได้จ้ะบางคนก็อาจจะไม่รู้นะคะ ก็มาซีซีใหม่สินะ ชิมดูก่อน รสชาติพอดีแต่ว่าใส่ซีอิ๊วนิดนึงก็โอเคแล้วจ้ะ呢度夠晒味啦，啊，咁咪落少少豉油得噶啦，落少少豉油就 OK 噶啦，少少豉油就 OK 噶啦，唔需要落其他調味料噶啦，夠晒味噶啦，大家係咪好簡單咧？ง่ายนิดเดียวนะคะข้าวผัดนะคะเพราะว่าซอสกะหรี่ได้มีรสชาติเค็มและเค็มหวานก็มีแล้วนะคะรสชาตินะคะ นี้ผัดพอประมาณในนี้ก็เสร็จแล้วนะคะใส่จานได้เลยจ้า นี่ค่ะ ใส่จานได้เลยจ้าน่ารับประทานรสชาติอร่อยจ้ะ夠晒味啦，大家有啲大家買嘅買嗰啲啊，個牌子咧，好出名個牌子啊，咖喱魚蛋啊，咖喱魚蛋個牌子啊，有魚蛋樣嗰啲啦，大家唔知道啊，原來可以嚟炒飯嘅，有啲人唔知道啊嘛，有啲朋友唔知道，原來可以嚟炒飯都得嘅，炒飯、炒菜、炒蟹、炒啊蝦乜嘢都得嘅啊！啊，我啊得閒，下次得閒就整俾大家睇。ข้าวผัดซอสกะหรี่ของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะก็มากาเล่เช้าฝันนี่ก็เก้าติมแล้ว大家好啦，再見，ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย。